สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชม FC ทางบ้านเนาะค่ะเนาะกลับมาพบพ้อกับจ่าป้ออีกคือเก่าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้จ่าป้อสิพาท่านผู้ชมมาติดตามตัวเลขแนวทางความฝัน กับอาจารย์จงเฮงค่ะท่านผู้ชมได้ยินว่าอาจารย์จงเฮงนี่เพิ่นฝันแล้วค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าจ่าป้อก็บ่ได้ลงไปหาอาจารย์จงเฮงเนื่องจากติดภารกิจเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะแต่ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะจ่าป้อก็สิติดต่อผ่านทางโทรศัพท์ค่ะท่านผู้ชม เรื่องราวความฝันของอาจารย์จงเฮงสิเป็นจั่งใด เฮาก็มารับชมรับฟังนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะให้อาจารย์จงเฮงเว้าให้ฟังค่ะท่านผู้ชมผ่านทางโทรศัพท์เนาะค่ะเนาะไปชมไปฟังพร้อมกันเลยค่ะท่านผู้ชมไปค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์จงเฮงสวัสดีค่ะ
โอ้ สวัสดีทุกผู้ทุกคน FC ที่คิดฮอดกันขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อถึงสิพลาดก็บ่อยากให้พลาดดอกแต่ว่ามันก็เป็นไปเนาะ
ค่ะเว้านำเรื่องตัวเลขเนาะอาจารย์เนาะผิดพลาดก็บ่ว่ากันเนาะ
จ้าบ่อยากให้ผิดพลาดแต่ก็ดีตัว FC ทุกผู้ทุกคนอยู่ในผู้เพิ่นเบิ่งนำติดตามนำ
ค่ะ
แต่ว่าเฮ็ดนั่นก็มีเข้ามีหลุดเนาะตามแนวทางเนาะ
ค่ะเอาใหม่เนาะอาจารย์เนาะ
แม่นก็ว่าจังซั่นล่ะก็บ่อยากให้พลาดดอกโอ้ยจะแม่นอยากให้เพิ่นถูกเด้อ
ค่ะ ค่ะ
คือฮอด
บาดนี
ฮอด้ แฮงคิด
รอบนี้แอดนี่ได้ยินว่าอาจารย์จงเฮงฝันแล้วอาจารย์ฝันว่าจั่งใดน้อค่ะเว้าให้ท่านผู้ชมทางบ้านฟังแหน่อาจารย์
โอ้ ฝันว่าเนาะฝันว่า อยู่ไร่นี่ล่ะ อยู่ไร่นี่บัดเทื่อนี้ก็เลย เพิ่นก็อันอยู่มาไร่มาหยังมาเกือหมาในความฝันน่ะเนาะฝันว่าอยู่เรือนเฮาเพิ่นน่ะนอนหลับไปฝัน ที่จังมาเกือหมาอยู่ไร่นี่ล่ะบัดเทื่อนี้รถ ผู้เฒ่าสองผัวเมียเพิ่นละแว่เข้ามาเด่นนำหวยมาจังไดน้อวะ เพิ่นว่าไงเพิ่นว่าอยากหิวน้ำเพิ่นมาแวะขอกินน้ำนำเพิ่นก็เลยเว้า กับเพิ่นสิเมื่อนี้จากน้องหวยเป็นจังได๋บ่ได้เลขได้เบอร์แน่บ่บ่ฮู้แน่บ่วิ่งนี่ เลยขอโชคขอลาภนำเพิ่นทางมันหมานเพิ่นก็เลยว่า กับผัวเพิ่นนั่นก็เลยว่าเนาะ อัน250เพิ่นว่าผัวเพิ่นว่า
อืมค่ะ
50เด้อเพิ่นว่า
ค่ะ
บัดนี้ยายเพิ่นก็เลยสอดมาเพิ่นว่าเอ้า กับลองเบิ่งนำนี่เด้อเพิ่นว่าอันสิแม่นเมียผัวผัวเมียเพิ่นน่ะเพิ่นมานำกันเพิ่นก็เลยว่า เอาอัน769นำแน่เพิ่นว่า
โอ้769
769เพิ่นว่าจังซี่
ค่ะ
เออบัดนี้ก็เลยว่าห่วย คันแม่นอีหลีก็ให้โชคให้หมานเด้อ FC ผู้เพิ่นรอฟังคันผู้เพิ่นคิดฮอดถึง ก็ขอให้เพิ่นลองเบิ่งเขาหรือหลุดบ่ฮู้เนาะ
ค่ะ ค่ะเป็นแนวทางเนาะอาจารย์เนาะ
คันแม่น วิ่งชุดนี้สิเอาอยู่บ่
ค่ะค่ะเอาค่ะอาจารย์
วิ่งนี่ก็2กับ3เด้อค่ะผู้เพิ่นมักวิ่งมักแล่นเนาะ
ค่ะ2กับ3เนาะอาจารย์เนาะ
แม่นบัดท่านี้ คือเพิ่นฝันเพิ่นก็บอกว่า769กับ250นี่ล่ะ
ค่ะ ผู้เฒ่า
แต่ว่าเลข
ผู้เฒ่าสองคนผัวเมียบ่อาจารย์
สิผัวเมียเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นเฒ่าพอๆกันเนาะ
โอ้70 80บ่อายุเพิ่นอาจารย์
ก็ปะพุ่นล่ะประมาณย่างจนว่าเมื่อยอยากกินน้ำกินในเพิ่นมาเล่นมาแวะนำหานะมาเล่นนำนะ
โอ้ มาแวะอาจารย์อยู่เรือนเลยบ่
คือเพิ่น บ่อยู่เถียงไร่นี่ล่ะ
โอ้อยู่ไร่เนาะ
ก็ แม่นมาเกือหมูเกือหมาอยู่ไร่นี่ล่ะ
ค่ะ
ความ ความฝัน
ค่ะ
มานอนอยู่บ้านอยู่แต่ฝันว่ามาอยู่ไร่ความฝันเป็นโอ้ยฝันตัวนี่ว่า
ค่ะ อื มค่ะค่ะฝันว่าได้ไปไร่เนาะอาจารย์เนาะ
เพิ่นลองนำเบิ่งแหน่เด้อ
ค่ะ
สองตัวนั่น82 72
82 72เนาะอาจารย์เนาะ
เออบาดนี้ก็
82
กับ91
91
แม่น
82 72 91เป็นเลขอาจารย์คำนวณบ่อาจารย์หรือเป็นเลขความฝัน
ลอง แม่นแม่นตัวนี้เป็นเลขคำนวณตัวนี้
โอ้ตัวนี้เป็นเลขคำนวณของอาจารย์เนาะให้วิ่ง2วิ่ง3แล้วก็82 72 91เนาะอาจารย์เนาะ
แม่นแต่ว่าให้เพิ่นลองเบิ่งหามันเข้าให้
อื มค่ะ เพื่อโชคเพื่อหมานนำกันอีกเนาะอาจารย์เนาะ
เฮ็ด แม่นหาโชคหาหมานเฮ็ดจั่งใดล่ะ
บาดนี้ ผู้เฒ่าสองคนผัวเมียที่เพิ่นมาหาอาจารย์อยู่เถียงไร่เถียงนานี่เพิ่นมาใส่ชุดแบบใดอาจารย์
เพิ่นก็ใส่ชุดธรรมดานี่ล่ะ
ปกติเรานี่ล่ะ
เออเพิ่นก็บ่ได้แต่งตัวหรูหราดอกเพิ่นก็ใส่ชุดธรรมดาเพิ่น
โอ้ ค่ะ ใส่ชุดธรรมดาแต่งตัวมาแบบธรรมดาแต่ว่าผู้เฒ่าเฒ่าแรงหลังง่อมบ่อาจารย์
บ่ก็บ่ถึงกับงอมประมาณได้อยู่ดอก60 70ขึ้นไปพู้นล่ะ
อ๋อ 60 60 70ขึ้นไปเนาะอาจารย์เนาะบาดนี้
แม่นประมาณนี้ล่ะ
ความฝันของอาจารย์ในรอบนี้นี่ ผู้เฒ่าผู้ชายบอก250บ่อาจารย์
250ผู้หญิงอะเพิ่นว่าเออก็ลองเบิ่งนำนี่เด้อเพิ่นว่าอั่น769 เพิ่นว่า
อื มผู้ชายนั่นบอก250ผู้หญิงนั่นบอก769
บอก769บาดนี้ ก่อนสิไปก็โอ้ยไปตายายก็บอกเพิ่นก็อวยพรให้ผู้เฒ่าอยู่ดอกว่าที่โตนเพิ่นมา
ค่ะ
หาจังว่าโอ้ยสาธุเด้อขอให้เป็นจริงนี่เด้อ
ค่ะ
ได้อย่าสู่มาสมมาตัวคันบ่แม่นก็อย่าเว้าให้พอเว้าให้ เขา ให้ปังๆแหน่จักเทื่อว่าสิตัวเอฟซีเพิ่นเนาะ
ค่ะแม่นค่ะอาจารย์ให้เพิ่นโชคเพิ่นหมานนำอีกเนาะอาจารย์เนาะก็บ่แน่ก็ฝันเห็นอยู่ไร่นี่มาแวะอยู่เถียงไร่เถียงนานี่อาจจะเป็นเจ้าที่ก็ได้เดะเนาะอาจารย์เนาะ ผู้เพิ่นอยู่ไร่
ก็บ่แน่
ค่ะ เพราะว่าใน
แนวหาเพิ่นเนาะมันนิมิตใหม่เฮาเห็น
แม่นค่ะเพราะว่าในความฝันนั้นอาจารย์ก็ได้ไปอยู่ไร่เนาะ
เฮาก็บ่ แม่นฝันว่าได้อยู่ไร่
ค่ะ ค่ะ บาดนี้เลขคำนวณอาจารย์นี่82 72 91นี่อาจารย์นี่มักตัวใดแรงสามหางนี่อาจารย์
สามหางนี่บ่
ค่ะ
มักนี่ก็ว่า72นี่ล่ะแต่ว่า
โอ้
ความมักในส่วนตัวก็มัก72เนี่ยแต่ว่าก็สิ กินไว้นำแหน่82 91เนาะ
อืมค่ะแต่ว่า72นี่อยากหนักแน่กว่าหมู่เนาะอาจารย์เนาะ
แม่นในความคิดนี่มัก
ค่ะค่ะ
หมู่อยู่
ค่ะ
ถ้าเน้นก็เน้นให้72
อืมเน้น72เนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
ค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์จงเฮงเนาะค่ะเนาะที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางความฝันให้ FC ช่องจ่าป้อเนาะค่ะเนาะแต่ว่าก่อนสิไปอาจารย์ก็ ขอให้อาจารย์อวยพรให้ FC ทางช่องเฮาโชคหมานนำกันแหน่อาจารย์
โอ้ขอให้ FC ทุกผู้ทุกคนสุขๆมั่นๆร่ำๆรวยๆนำกันไปอีกเด้อ
ค่ะ
สาธุ
สาธุสาธุสาธุค่ะอาจารย์ขอให้ถูก เต็มๆทั้ง3โตวตรงๆเลยเนาะอาจารย์เนาะค่ะขอบคุณขอบคุณอาจารย์ค่ะที่
แม่
สละเวลาแบ่งปันตัวเลขแนวทางความฝันเว้าให้ FC ทางช่องเราฟังเนาะอาจารย์เนาะขอบคุณค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ ค่ะท่านผู้ชมก็มาเบิ่งตัวเลขของอาจารย์จงเฮงค่ะผู้หญิงผู้เฒ่ากับผู้ชายผู้เฒ่าสองคนผัวเมียค่ะย่างมาหาอยู่เถียงไร่เถียงนาเพิ่นค่ะในความฝันนั้นฝันว่าได้ไปไร่ค่ะ แล้วก็ย่างมาบอกเลขค่ะท่านผู้ชม ผู้ชายผู้เฒ่านั่นบอก250ผู้หญิงนั่นบอก769เนาะค่ะเนาะก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคหมานกับอาจารย์จงเฮงอีกเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะอาจารย์จงเฮงนี่เพิ่นก็เป็นผู้ฝันแม่นอีกผู้หนึ่งค่ะท่านผู้ชม แล้วก็อาจารย์เพิ่นก็ฝากเลขคำนวณของเพิ่นไว้นำเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะคันท่านผู้ชมทางบ้านมักเลขวิ่งก็ให้วิ่ง2วิ่ง3เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะแล้วก็เลขที่อาจารย์เพิ่นจับคู่มาให้นี่ก็82 72 91ค่ะท่านผู้ชม เลขที่อาจารย์เพิ่นมักก็คือ72เนาะค่ะเนาะจังใดก็ให้โชคให้หมานกับอาจารย์จงเฮงอีกเด้อค่ะท่านผู้ชมประจำงวดวันที่1เมษายน 2567 นี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่กดเข้ามารับชมรับฟังคลิปเนาะค่ะเนาะ เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ ถ้ายังบ่กดติดตามก็ขอฝากช่องจ่าป้อแหน่เด้อค่ะท่านผู้ชม อย่าลืมกดติดตามเนาะค่ะเนาะ เพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขและก็แนวทางความฝันดีๆค่ะ คันมีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ